สัญญาณเตือนของผิวที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่าขาดความมั่นใจตัวเองนั่นคือเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะคะ และก็ชอบเป็นเยอะมากบริเวณรอบดวงตานะคะ ทั้งถุงใต้ตาที่ปูดแล้วก็ทั้งรอยตีนกา หรือแม้กระทั่งริ้วที่ชอบขึ้นตามร่องน้ำหมากทำให้ร่องน้ำหมากดูลึกนะคะ ผิวเราก็จะคงดูแก่ก่อนวัยนะคะ หลายคนกำลังตามหาตัวช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าไม่ค่อยเห็นผลเลยนะคะ ลองไปตามหาหลอดนี้ค่ะ เขาชื่อ Velpano Rejuvenating Sleeping Mask นะคะ เขาจะล้ำลึกกว่าการลงสกินแคร์ทั่วไป แล้วก็จะไม่ใช่แค่เปปไทด์แบบทั่วๆไปธรรมดา เพราะว่านี่จะเป็นตัว Tetrapeptide 7 ที่มาพร้อมกันกับ complex ของเปปไทด์หลายชนิดมาก ที่จะไปหยุดสัญญาณผิว ที่ทำให้เกิดปัญหาผิวแก่ก่อนวัย ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยใหม่ และที่สำคัญคือช่วยลดเลือนริ้วรอยเดิมนะคะ เวลาเราทาเราสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย เขาเป็น sleeping mask ก็จริงแต่ทาเราไม่ต้องล้างออกเนื้อเขาจะซึมเร็วนะคะ ไม่เหนอะไม่เหนียวนะคะ ทารู้สึกสบายผิวขึ้นมากๆ เอาไปแช่ตู้เย็นเวลาทาก็รู้สึกเย็นๆด้วยนะคะ ลองไปตามหากันนะคะ หลอดนี้คือดีมากๆค่ะ อยากบอกต่อค่ะ